สังคมมันหลงประเด็นไปใหญ่ คือเรื่องนี้ที่ว่าลูกของพุทธหรือว่าลูกของลุงแจ้ ทุกคนก็ลุมมาด่าผู้หญิง บอกว่าเมียพุทธนี่น่ะที่ว่าลูกเขาหายไปเนี่ยสิบกว่าวันแล้วยังไม่เจอเด็กอายุแปดเดือน ปรากฏว่าไปตรวจ ดี เอ็น เอ เขาบอกเป็นลูกของลุงแจ้ ลุงแจ้นี่ก็คือเพื่อนของพ่อของผู้หญิงเมียพุทธ แต่พุทธก็แสนดีพุทธก็บอกว่า ไม่สน ดี เอ็น เอ ยังไงก็จะถือว่าเป็นลูกของตัวเอง กำลังเบี่ยงประเด็นกันหรือเปล่าสังคมหลงประเด็นหรือเปล่า คือตอนนี้เราต้องการรู้ว่าเด็กหายไปไหนถูกฆาตกรรมหรือเปล่าเพราะมันมีรอยเลือดอยู่ตรงหมอนใครเป็นคนฆ่า ฆ่าแล้วเอาศพเด็กเนี่ยไปซุกไว้ที่ไหน นั่นคือสิ่งที่เราต้องตาม ส่วนว่า คนก็ไปลุมด่า แม่เด็กว่าแม่เด็กไม่ดี ไปเยกับไอ้ไอ้แก่นั่นทั้งๆที่แก่ก็แก่หน้าตาก็ขี้เหร่ ทั้งๆที่มีผัวอยู่แล้วก็ยังไปเยกับไอ้แก่นั่น แล้วก็ยังมาหลอกผัวตัวเองว่าอันนี้เป็นลูกผัวตัวเองคือพุทธ ทำไมไม่ด่าบ้างหรอว่าปรบมือข้างเดียวมันจะดังไหม ผู้หญิงไปแบให้ผู้ชายแล้วผู้ชายมันไม่แข็งอ่ะ มันจะสอดเข้าได้ไหม ถึงแม้ไอ้แก่นั่นมันจะ พูดบอกว่ามันใส่ถุงยางทุกครั้ง ถุงยางมันก็ทะลุได้มันก็รั่วได้ ถุงยางมันไม่ได้ป้องกันการตั้งท้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สังคมกำลังหลงประเด็นเนี่ยไปด่าผู้หญิง ทำไมไม่ด่าผู้ชายว่าผู้ชายมันเหี้ย ทำไมผู้ชายมีเมียตั้งหลายคนมีแต่คนยกย่อง ไม่เห็นมีคนไปประนาม ทีผู้หญิงเนี่ย ไปมีเซ็กกับไอ้แก่นั่นโอ้โหคนด่าคนประนามทัวร์ลงนาง แต่ว่าพุทธก็เป็นพ่อที่แสนดี พ่อของพุทธเขาก็นักข่าวไปสัมภาษณ์ เขาก็บอกว่า เขารู้ตั้งแต่แรกแล้วที่เด็กมันคลอดออกมาว่าไม่ใช่ลูกของไอ้พุทธ พ่อพุทธก็พูดอย่างนี้เพราะว่าพุทธมันขาวเด็กมันดำ แต่ก็ไม่พูดไม่ว่าอะไร เพราะว่าสงสารเด็กเด็กมันไม่ผิด นะอ่ะแต่ปัญหาตอนนี้คือไม่ไม่เกี่ยวกับว่า ดี เอ็น เอ ลูกใคร แม่ของเด็กคนนั้นไปเอากับใครปัญหาคือเด็กมันหาไม่เจอ ใจฉันฉันว่าถูกฆาตกรรมแต่คนที่ฆ่าเนี่ยคือใคร ใครเป็นคนฆ่า เออ ฆ่าเพื่อจะปิดบังอะไรหรือเปล่า เพราะว่ากลัวว่าถ้าเขาไปตรวจ ดี เอ็น เอ เขาจะรู้ว่าไม่ใช่ลูกของคนนี้หรือเปล่า ที่น่าสงสัยที่สุดคือใคร แม่เด็กหรือเปล่า อันนี้แหละที่ตำรวจจะต้อง ตามสืบสวนสอบสวน เลือดที่ตรงหมอนเนี่ยเป็นอะไรเป็นของใคร และเด็กเนี่ยเข้าไปฝัง คือถูกทำร้ายจนตายแล้วไปฝังดินไว้หรือเปล่า สังสังคมอย่าสับสนอย่าหลงประเด็น กลายเป็นว่าตอนนี้ไปทัวร์ลงแม่ของเด็ก คือในใจแม่แม่ก็คิดหลายอย่าง กลัวว่าตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วจะรู้ว่าเป็นลูกคนนี้หรือเปล่าเลยฆ่าเด็กแล้วเอาไปฝังดินซะ ทำไมถึงหาไม่เจอเด็ก ทำไมมีเลือดติดที่ปลอกหมอนเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องตามสืบสวนสอบสวน ผู้ต้องสงสัยก็มีสามคนนั่นแหละ ไอ้ลุงแจ้พุทธแล้วก็แม่เด็ก จริงๆค่ะเราอย่าเพิ่งหลงประเด็น อย่าเพิ่งหลงประเด็นไปเรื่อง ดี เอ็น เอ ว่าไอ้แจ้นี่เป็นพ่อของเด็ก ที่แท้จริง แต่มันก็ยอมรับแล้วว่ามันมีเอาจริงเยกันจริง แต่ว่ามันใส่ถุงยางถุงยางไม่ได้ป้องกันท้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ใส่ถุงยางนั่นคือป้องกันเพียงแค่ไม่ให้ติดโรคเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่ได้ป้องกันการไม่ติดโรคร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ดีกว่าไม่ได้สวมถุงยาง เพราะว่าการมีเพศสัมพันธ์มันก็จะมีเชื้อโรคอย่างเช่นโรคเอดส์ นะหนองในอะไรพวกเนี้ย นะดูซะเนี่ย ไอเนี่ยไอเนี่ยแกจะตายห่า แต่เด็กเขาบอกว่าเขาเขาใช้แอปนะนี่คนนี้ชื่อพุทธคนนี้ชื่อลุงแอนี่เด็กน้อง ต้องหายไปตั้งสิบกว่าวันมันไม่มีชีวิตอยู่แล้วล่ะ มันไม่มีทางมีชีวิตอยู่อ่ะหายไปสิบกว่าวันอย่างเงี้ย สังคมกำลังสับสนไง ถ้าด่าทั้งด่าผู้ชายผู้ชายมันเหี้ยไง ก็มึงก็รู้ว่าเขามีเมียแล้วมึงยังไปเอาเขา ผู้ชายมันเหี้ย ผู้หญิงปรบมือข้างเดียวอ่ะโคยมันไม่แข็งอ่ะ มันจะสอดเข้าไปในรูผู้หญิงได้ไหมอ่ะ ผู้หญิงไปข่มขืนผู้ชายได้เหรอมันไม่ได้ สรุปแล้วเหี้ยไหมอ่ะก็ต้องด่าผู้ชายมันเหี้ยไง มึงก็รู้ทั้งรู้อ่ะว่าเขามีเมียแล้วมี มีมีเออเขามีผัวแล้วอ่ะ มึงก็ยังไปยุ่งกับเขาอ่ะมึงเหี้ยมากทั้งทั้งที่มึงอ่ะ เป็นเพื่อนกับพ่อของผู้หญิงคนเนี้ย ก็ต้องด่าผู้ชายใช่ไหมทำไมทัวร์ลงไปลงที่ผู้หญิงอ่ะ สิทธิเสรีภาพผู้หญิงกับผู้ชายมันเท่ากัน ผู้ชายมีเมียกี่คนก็ไม่มีใครไปด่ามันเหี้ยใช่ไหม แต่พอผู้หญิงอ่ะมีมีชู้เขาปุ๊บโอ้ยโดนด่าทัวร์ลงโดนกระหน่ำเลย ว่าเงี่ยน เยกับคนไม่เลือกหน้าทั้งทั้งที่มีผัวอยู่แล้ว ทำไมไม่ด่าไอ้ผู้ชายว่ามันก็เหี้ย ผู้หญิงปรบมือข้างเดียวมันดังไหมล่ะคะคุณผู้ชมมันไม่ดังหรอก